ด่วน ทรัมป์ส่งจดหมายถึงไทย เตรียมเก็บภาษีนำเข้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีผล หนึ่ง สิงหาคมนี้ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ส่งจดหมายถึงนายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ยืนยันว่าจะเริ่มเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยในอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ทรัมป์ระบุว่าสหรัฐมีความตั้งใจจะทำงานร่วมกับไทยต่อไป แม้จะมีปัญหาขาดดุลการค้ากับไทยมาอย่างยาวนาน โดยชี้ว่านโยบายทางการค้าในอดีตของไทย เช่นกำแพงภาษี และมาตรการกีดกันทางการค้า ทำให้ความสัมพันธ์ไม่เป็นธรรม การขึ้นภาษีครั้งนี้จะครอบคลุมสินค้าทุกประเภทจากไทย โดยไม่เกี่ยวกับภาษีตามหมวดสินค้าเดิม และหากมีการถ่ายโอนสินค้าผ่านประเทศที่ สาม เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี ก็จะถูกเรียกเก็บในอัตราที่สูงขึ้นอีก อย่างไรก็ตาม ทรัมป์ระบุว่าอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ยังถือว่าต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพื่อแก้ไขความไม่สมดุลทางการค้า พร้อมเปิดโอกาสให้บริษัทไทยที่ต้องการย้ายฐานการผลิตไปยังสหรัฐ จะได้รับสิทธิประโยชน์เช่น การยกเว้นภาษี และความสะดวกในการอนุมัติเอกสารต่างๆ ภายในไม่กี่สัปดาห์ ทรัมป์เตือนด้วยว่าหากไทยตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ ไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ สหรัฐจะเพิ่มอัตรานั้นเข้าไปใน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทันที เพราะมาตรการนี้มีเป้าหมายเพื่อแก้ไขผลกระทบจากนโยบายที่ไม่เป็นธรรมของไทย ต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของสหรัฐ ในตอนท้าย ทรัมป์แสดงความหวังว่าความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสองประเทศ จะดำเนินต่อไปได้ หากไทยพร้อมเปิดตลาด และลดมาตรการกีดกัน สหรัฐก็พร้อมจะพิจารณาปรับลดภาษีในอนาคต มาตรการใหม่นี้ส่งสัญญาณชัดเจนถึงท่าทีแข็งกร้าวของสหรัฐ และอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยในหลายอุตสาหกรรม ในส่วนของนายเกรียงไกรเธียนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ สอท เปิดเผยว่า จากกรณีที่สหรัฐอเมริกาได้แจ้งอย่างเป็นทางการว่าจะเริ่มเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากไทย ในอัตราสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมสินค้าทุกประเภท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งถือเป็นอัตราภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดที่สูงกว่าที่ภาคเอกชนประเมินไว้ และสูงกว่าหลายประเทศคู่แข่งในภูมิภาค อาทิ เวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าไทยกำลังเสียเปรียบในเชิงการแข่งขัน ในเบื้องต้นอาจส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่มีสหรัฐเป็นคู่ค้าหลัก เช่น อาหารแปรรูป สินค้าเกษตร ยานยนต์และชิ้นส่วน เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ อัญมณี เหล็ก และอลูมิเนียม คาดว่ามูลค่าความเสียหายต่อการส่งออกไทย อาจอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า แสนล้านบาท